มื้อนี้ก็จะมาแต่งหน้าในลุคแบบใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่งไปตามประสาคนแต่งหน้าบ่เป็น และขั้นตอนแรกเราก็จะเกาผมขึ้นให้เบิดนะจ๊ะ เพื่อการแต่งหน้าของเราจะได้สะดวกสบายจ้า และขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงสเปรย์น้ำแร่เพื่อเฮ็ดให้หน้าของเราชุ่มชื้นก่อนแต่งหน้า เฮ็ดให้หน้าเราแบบฉ่ำ แล้วเวลาแต่งหน้ามันจะเข้าดีนะ และหลังจากที่ว่าเราลงสเปรย์น้ำแร่แล้ว ก็ตามด้วยครีมรองพื้นกันแดดหรือว่าผสมรองพื้นนั่นเองนะจ๊ะ และหลังจากนั้นเราก็จะเกลี่ยเข้าหน้าเพื่อให้หน้าของเรานั้นขาวหรือว่าลอยได้นั่นเองเนาะ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เอาจนแบบว่าหน้าลอยได้แล่นเอาหน้ามาใส่หน้าคืนเพราะว่ามันลอยได้นะจ๊ะ และขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ว่าเราเกลี่ยหน้าแบบทาครีมรองพื้นลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะตามด้วยแป้งพับนะจ๊ะ ทาหน้าไปเลยจ้า ปัดๆตบๆไปเลยนะ ตบแรงๆไปเลยนะจ๊ะ แบบโปะปะโปะปะไปเลยนะจ๊ะ และหลังจากที่ว่าตบหน้าไปแล้วเนาะ ปัดหน้าไปแล้วตามด้วยแต้มคิ้ว และนี่คิ้วของเรามันก็ค่อนข้างที่แบบว่าดกแล้วเนาะ เราก็ต้องทาแต่ช่วงปลายบริเวณปลายคิ้วเท่านั้นเอง หลังจากที่ว่าแต้มคิ้วไปนั้นก็ต้องตามด้วยแนวปัดคิ้ว หลังจากที่ว่าปัดคิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยแต้มสีตา มื้อนี้เราก็จะแต่งหน้าเป็นโทนสีส้ม บ่ว่าจะเป็นคิ้วบ่ว่าจะเป็นแก้มเนาะ และหลังจากนั้นเราก็ใช้ใช้แปรงเอาใหญ่หน่อยนึงปัดบริเวณเปลือกตา และหลังจากนั้นก็ตามด้วยเนาะสีที่ว่าเราจะทาบนปลายตาสีเข้มๆหน่อยนึงเพื่อให้มันเด่นเนาะ เพื่อให้ตาเรามันเด่นนะทุกคน เออ และหลังจากนั้นเราก็จะตัดไปทางซ้ายเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวา แล้วก็ตามด้วยลากลงมาบนก้องตาเพื่อให้สีมันละมุนละมินเข้ากันนะจ๊ะ และหลังจากที่ว่าเราปัดขอบตาเทิงและขอบตาลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาเลือกสีตาที่แบบว่าให้มันเหลื่อมยิบยับเนาะ ทาบริเวณกลางตาเลย กลางตาของเปลือกตานั่นเอง แบบให้มันเงาแบบเด่นนะทุกคน ให้มันเหลื่อมหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ปัดทางเบื้องซ้ายเบื้องขวาไปเลยจ้า และหลังจากที่ว่าปัดตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาเลือกสีที่มันอ่อน สีที่มันแบบว่าใสๆขาวๆนิดนึงทาบริเวณกกตาเนาะ ปลายตาหางตาหางเตอเข้าไป อืม ทาให้มันแบบว่ามันเงา มันฉ่ำ มันวาวนะทุกคน มันเหลื่อมมันหยังเนาะ และหลังจากที่เราปัดเบื้องซ้ายเบื้องขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นเราก็จะมาแต่งด้วยการไฮไลท์ดังนั่นเอง เราก็จะมาเลือกแป้งที่แบบว่าคมเนาะ ไฮไลท์จากสันดังไปหาทั้งเทิงทั้งลุ่ม เอิ้งก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ไฮไลท์ลงไปเลยนะจ๊ะ ดังแบบแม่ของเรานั่นเองนะ เลือกสีไฮไลท์ให้มันเด่นที่สุดจ้า แต้มไปวนไปไฮไลท์ลงไปจ้า และหลังจากที่ว่าเราไฮไลท์ทั้งเทิงทั้งข้างอีหยังเป็นที่เรียบร้อยสองด้านแล้วแล้ว เราก็จะมาเลือกสีที่แบบว่ามาแต้มปลายดังและกลางดังสันดังนะจ๊ะ เพื่อให้มันเด่นจ้า เพื่อแบบว่าเฮ็ดให้ดังเรามูขึ้นน้อยนึงอีหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะเธอ ดังแบบแมบก็จัดไปเลยจ้า ไฮไลท์ไปแล้วก็แต้มไปนั่นแหละ อืม โอเคบ่ เบิ่งดูใกล้ๆเป็นจั่งใด อืม โมขึ้นน้อยนึงอยู่เนาะ โอเค โอ้หยังอยู่เนาะ และหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกสีแก้ม นั่นก็คือโทนสีส้มเหมือนเดิมคือกับเปลือกตาเนาะ จะไม่เฮ็ดสีตาสีส้มแก้มสีแดงก็สิบ่ได้นะจ๊ะ ก็ปัดไปเลยนะจ๊ะแม่ ปัดไปเลยจ้า อืม ปัดไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันอ่อนเอง เฮ็ดคือดากลิงไปโลดจ้าแม่ <laughs> สิเป็นอิหยังเนาะก็ว่ากันไป อืม และหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกสีเป็นแบบทองๆหน่อยนึง เพื่อแบบไฮไลท์เทิงๆให้มันเหลื่อมมันเงาไป ให้มันเด่นมันหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แล้วก็ปัดไปเรื่อยๆจ้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกสีส้ม อ่า สีลิปนะจ๊ะ นั่นก็คือเบอร์สี่สีส้มนั่นเอง ให้มันเข้ากับแก้มกับคิ้วกับตาเองก็ว่ากันไปจ้า เดี๋ยวปัดไปเรื่อยๆทาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เบิ่งมันจะเข้ากันบ่เนาะ มื้อนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแบบในลุคโทนสีส้มแบบมักเกี้ยงมักเกิ้งอิหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าลืมอิหยังบางอย่างคิ้วอะ ลืมทาคิ้วซั้นลืมทาตา เออ อะไรเนื้อตานะจ๊ะ ฉันก็ลืมแต้มอายไลเนอร์ว่าอยู่มันคือแบบว่าเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะจ๊ะตาฉันก็บ่อยากเด่นนิดนึงหลังจากที่แต้มเบื้องซ้ายเบื้องขวามันเรียบร้อยแล้วเนาะอืมที่หางงอหางสั้นนี่ก็ว่ากันไปเนาะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นก็จะมาหนีบขนตาหนีบขนตาไปเลยจ้ะแม่หนีบลงไปเนาะถึงหนังตาหนังหยังก็ว่ากันไปหนีบไปแล้วหลังจากนั้นก็จะใส่มาสคาร่าปัดไปเลยจ้ะแม่ปัดไปวนไปเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ว่ากันไป
หลังจากที่ว่าเราปัดมาสคาร่าทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ว่าแต่งหน้าแบบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาล็อกเครื่องสำอางตามด้วยสเปรย์นั่นเองเนาะสเปรย์น้ำแร่เหมือนเดิมเนาะล็อกหน้าฉีดลงไปแล้วจ้าแล้วมื้อนี้ลูกสาวมาแต่งหน้านำเนาะลูกสาวก็สวยไม่แพ้กันนะจ้าเบิ่งผู้ใดย้องก็ย้องเองนะจ้า
โอเคจ้าจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะไปก่อนนะบ๊ายบายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะ